กำลังทำหน้าที่เป็นยามตระเวนชายแดน
อืม ก็นั่นมันโรงแรมเองอะนะ
หืม
น่ะ เหมือนที่ทางนั้นโรงแรมมันสักอย่าง
ไหน
น่ะ ตึกสีทองทองน่ะ แล้วคือที่หันมันเปิดไฟ
ไหน
น่ะตึกสีทองทองน่ะ
ทองทองไหน ช่อง
นี่เหรอ
ช่อง
เนี่ย
จะยิงกันมา
หันเลยเนี่ยโรงแรมอะไรอย่างเนี้ย
อืมอฮา
ฮาเหมย
ฮาร์โมเนีย
โรงแรมริมน้ำ ทูเดย์
แต่โดนตมบนไหลยิงกันอะ
อืม
ดอก ดอก เปิงดิซื้อมือถือนี่คือป้าแล้วล่ะ
นั่นน่ะ
มันขี้เพิกเหมือนเจ้าของมาเลยอะ
อืม เนี่ยพอชัดลองซูมดูรถเมื่อกี้เห็นจอกันหายไปแล้ว เนี่ยมันทรงคล้ายๆอีรถเนี่ย